สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม FPS เวอร์ชันนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters All Star อ่ะฮะ ก็เมื่อคลิปที่แล้วผมก็ไปสุ่มเคมานะ อย่างมันครับบอกตรง อย่างฟินเลยนะ แล้วก็ผมจะทำคลิปต่อไปว่าจะล้างตู้นะ โอเคครับ เราไปลุยกันเลย เราไปลุยกันเลยนะ อือฮึ ก็ขอบคุณสำหรับคนติดตามเพิ่มแล้วก็ยอดวิวเพิ่มเติมนะ โอเคขอบคุณมากจริงๆ รักนะทุกคน in love หน่อย <laughs> อ่าฮะ จะมาอธิบายก่อนนะ การล้างตู้นะ มันจะมีแบบใหม่ใช่ไหม คือถ้าเราล้างตู้ครบใช่ไหม มันจะให้เลือกเลยนะ ไม่ใช่เลือกสิ จะให้เราดูว่าเราล้างตู้ไหนนะ ที่เราล้างได้อะผมตู้ไฟเตอร์ผมอะก็ นี่นะ เลยประมาณ11ครั้งนะ จะครบ300แล้วคิดง่ายๆนะ มันใช้ต่อครั้งอ่ะ900รูปีใช่ไหม แล้วก็ จากครบอ่ะ300ใช่ไหม เพื่อนก็ง่ายนะ เอา900อ่ะ คูณ300รูปีนะ900คูณ300ครั้งนะ900รูปีนะคูณ300ครั้ง ก็ได้เท่ากับ270,000นะ เยอะนะใช้อ่ะ ผมลองคำนวณดูนะ270,000นะ เอา900รูปีนะ คูณ300ครั้งประมาณนี้แหละ โอเค นี่เข้าใจนะ แต่ผมไม่เข้าใจผมจะทำแบบให้เขียนให้ เซตการ์ดเหมือนกันนะ ก็ <laughs> เซตการ์ดนี่ผมยังก็อีกเยอะนะ เพราะผมไม่ได้ไปสุ่มเลย ยังอีก200นะ โอเค ก็ง่ายๆนะ เพื่อนก็ลองเอา600อ่ะ คูณ600รูปีนะ คูณ200ก็6 6 6 6 12ใช่ไหม6 2ก็10 6 2 12ใช่ไหม ก็ตกประมาณ120,000นะ 120,000 120,000นะ ถ้าไม่ผิดนะ ถ้าผมไม่ตกเลขนะ <laughs> ตกเลขแล้ว โอเคก็ ครับมา อ่าฮะ ก็จะมาสุ่มเลยนะ แต่สำหรับสุ่มนี้ที่ผมจะเลือกนะ เดี๋ยวไปดูว่าผมเลือกใคร สุ่มฟรีก่อนนะ มันนับด้วยนะสุ่มฟรีพวกเนี้ย อือฮึได้ใครเอ่ย ตัวทอง อือฮึ อ่าฮะ30ก็เลย10ครั้งใช่ไหมเนี่ยอีก20ใช่ไหม20ผมก็99 16ใช่ไหมก็20ก็28ดิ โอเค ใน2ครั้งเหรอ มา สุ่มก่อน อ่าฮะ อ่ะ ได้เกลือแล้ว เรียก10ครั้งใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวผมไปหารูปีแป๊บนะ แป๊บเดียวทันใจ ปุ๊บ อ่ะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะอย่างไว900ฮะอีก10ครั้งใช่ไหมเนี่ยบอกอีก10ครั้งจะได้บัตรนี้ใช่ไหม โอเคมาครับ จัดไป เหลือ4รูปีเลย เกลือไหมครั้งสุดท้าย ของเราเอาแดงไว้แดง ใครอ่ะ โอ้โหมาอันติเมตสุดยอดเลย ให้ตัวเองให้ได้ทั้งก็พอ เอลน่าโอเคปั้นเอลน่าได้ขึ้นเลยทีนี้ อ่าฮะ อ่าฮะ ทั้งหมดฉันจะฟังให้หมดเลยใครนะ เขียว โอเค ตัวให้ผมหาอยู่ จะเปิดพอดี ไม่ต้องเปิดแล้ว skip เป๊กอัพ มาครับ เทอรี่กับ เนี่ย เกรบิตนี่ผมจะเลือกใครดีนะเทอรี่ผมจะปั้นไอ้ขึ้นนั่นน่ะ กาสีทองอยู่แต่สีเขียวผมก็มีบัตรเขาแล้วอ่ะถ้ามันสุดยอดอ่ะ แต่เขาเก่งอยู่นะ เลือกยากจัง มานี่ก่อน เห็นไหมครับผมจะใช้เนี่ยคือที่ผมเซตไว้อ่ะผมใช้ได้หมด เลือกได้หมดเลย อ่าฮะ โหแบบสุ่มเหรอเดี๋ยว สุ่ม fighter ผมต้องไปจัดเซตใหม่ก่อน จัดเซต <laughs> โอเค จัดเซตใหม่ก่อนเดี๋ยวที่ไม่ต้องการก็สีน้ำเงิน มีแล้ว นี่มีแล้ว เป็นนี่ในกัน เพราะผมต้องการอัพก็ขึ้นด้วย แล้วก็สีแดงด้วย ไม่สุ่มใช่ไหม สีแดงนี่กรีดนี่ไม่มี ไม่ทำให้ตายก็เลยม่วง อันนี้ยังไม่มีเหมือนกัน เฮ้ยเคลียร์ออกก่อน เคลียร์ออกก่อน นี่มีอยู่หนึ่งเหรอ เลือกยากจัง เป็นนี่ดีไหม AS เห็นก็ว่าเก่งอยู่นะ ฮะ มาครับ ได้แล้ว <laughs> เลือกยากชิบเป่งเลย สุ่มใช่ไหม ได้รับ สุ่ม fighter มา อ๋อนึกว่าสุ่มเลือกเลยเหรอ สุ่ม fighter All Star มา นี่ด้วยกัน เพราะตัวเขายังไม่มี ในกรีซ โอเค ผมจะปั้นกันอีกทีนะ แบบนี้ครับ คลิปการสุ่มเนี่ย ผมก็ทำให้ดูได้นะ ว่ายังไง ไปสุ่มฟรีหน่อย ไหนก็สุ่มแล้ว สีทอง สกิปไปให้มีอะไรหรอก <laughs> อะไร ถอนโดมิโน เห็นไหม เลือกได้เลยนะ ถ้าสุ่มครบแล้วเลือกได้เลยนะ แล้วก็มันจะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะ ก็มีนี่ไหม ผมไม่ได้ใช้ ใช้2ครั้งใช่ไหม มา โอเคครับ ไหนๆก็ใช้หมดเลย 1ชิ้นใช่ไหม fighter ว่าอะไร อ๋อ ถ้าไม่ตาย super damage แรง มีแล้วเบอ ชอบออกไปซ้ำจัง ค้าง อีกทีนึงมา ได้อะไร อ๋อนี่ fighter ใคร พูดตอนนี้ อ๋อ สีม่วง ยังไม่มี ว่ามีแล้ว อ๋อ เดอะนิว อ่ะฮะ โอเคครับ แล้วเราก็ไปที่ fighter เลยดีกว่าครับ ไม่มีในเซตเว้ย ออกมาเฉย โอ้ย ในล้างตู้แล้ว สบายใจ มา เดี๋ยวผมจะไปที่เมนิสก่อนนะ อยากเลือก fighter ที่ชอบหน่อย ชื่นชอบ โอเค เมเนส ปลุกพลัง ขั้นที่2ใช้2ตัวใช่ไหม จัดไป ปึ๊บ แล้วก็1 2 ลุย ติดปีกขั้นสองแล้ว โอเคบวกกันสักอย่างแหละ จ้าแล้วก็อีกคนนึงก็ ไม่ได้ครับเขาอุตส่าห์ออกมานะ ไม่ได้จริงๆมาเคี้ยว ถึงตานายแล้ว จัดไป โอเค แรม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  ฮะเซตอีกเซตอินได้ค่อยว่ากัน ฮะ โอเคครับ ส่วนเคนะผมยังปั้นไม่สุดนะผมปั้นสุดก่อนผมมาอัพแน่ และเพื่อนๆผมปั้นสุดใช่ไหมเพื่อนๆผมจะไม่แนะนำนะการใส่เซตการ์ดของเคและเคียวนะแบบพื้นฐานนะแบบ เรียกไงอ่ะแบบมือใหม่นะว่าควรใส่เซตการ์ดอะไรถ้าไม่มีการ์ด ulti สุดยอดสุดยอดนะ ที่ผมใช้ได้ว่ามันโอเคมัน work นะ ครับ ปั้นกันทองรถหล่อๆแล้ว <laughs> ร้อยร้อยหล่อแล้ว มันยังไม่สวย จบอย่างนี้ต้องมาอย่างนี้ครับ แป๊บนึงทุบ โอเคครับมาอย่างรอเลยนะเพลงอย่างคลาสสิก ครับผมก็มาอธิบายการ สุ่มแบบว่า ยังไงอ่ะสุ่มได้ใจหัวใจตรงปกนะถ้าสุ่มแบบล้างตู้นะ <laughs> สุ่มได้ใจหัวใจตรงปกโอเคครับ สำหรับวันนี้ FPS หัวใจนั่งเล่นขอจากลาก่อนครับ บ๊ายบาย เคียวบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย <laughs>